สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับ EP ที่ 2 วันนี้ผมจะมาสอนทำน้ำพริกกะปินะครับ อุปกรณ์ก็ไม่เยอะนะครับ ง่ายๆเลยมีพริกขี้หนูนะครับ กระเทียมนะครับ แล้วก็กะปินั่นเองครับ ตัวแปรสำคัญเลยอยู่ที่กะปินะครับ อันนี้เป็นกะปิ เคยกุ้งนะครับ อยู่จันทบุรีนะครับ จะหาง่ายหน่อย กลิ่นหอมรสชาติดีนะครับ แล้วก็ตอนนี้อุปกรณ์เตรียมเสร็จพร้อมแล้วนะครับ มีมะนาวนะครับ ตำไปเรื่อยๆนะครับตำจนกว่าเนื้อพริกกับกะปิจะเข้ากันนะครับ พริกต้องละเอียดนะครับ แล้วก็ต้องเข้ากับเนื้อของกะปิด้วยนะครับ นี่นะครับ เนื้อพริกก็จะละเอียดประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ใส่มะนาวเลยครับ
น้ำตาล2 ช้อน
ใส่น้ำตาลประมาณ2ช้อนนะครับ สีสันแล้วก็กลิ่นเริ่มมาแล้วครับผม
เดี๋ยวถ่ายที่ตอนใส่จาน
สวยใช่ไหม
เดี๋ยวถ่ายที่ตอนใส่ถ้วย
สวยใช่ไหม
ต้องปรุงหน่อย
เท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับ เมนูน้ำพริกกะปิ กินกับผักลวกปลาทอดไข่เจียวแล้วแต่ ชอบเลยครับผม ส่วนใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ